สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro ค่ะ ดวงความรักประจำเดือนธันวาคม 2564 เดือนนี้เนี่ยไม่ได้แยกให้เป็นราศีแต่จะมาทำเป็นย่อๆให้นะ ก็รวมเป็นธาตุละกัน ครั้งนี้เป็นคิวของชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎ พิจิก และมีน ดวงสำหรับคนที่มีคู่ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนที่โสด 3 ราศีนี้ส้มมาจะแยกให้ทีละราศีนะว่าความรักจะเป็นยังไงกันบ้าง กดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมค่ะ ราศีดูได้ ลัคนาดูได้ ใช้ หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย ผูกลัคนาก็ผูกลัคนาแบบโหราศาสตร์ไทย ใช้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะจ๊ะ แล้วก็ใครชื่นชอบกดติดตามด้วย กดแชร์ด้วย ใครสนใจดูดวงความรัก เน้นเฉพาะความรัก 3 คำถาม 99 บาท 5 คำถาม 149 บาท ใครจะจองคิวโทรคุยช่วงนี้คิวจะว่างอีกที 7 8 9 ธันวาคมเลยนะคะ 20 นาที 259 บาท 30 นาที 379 บาทค่ะ ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ ใครอยากได้ lock screen นะ วอลเปเปอร์มือถือ เสริมดวงก็เลือกได้ จะเอาแบบไหน จะเสริมเรื่องไหน แม่หมอจัดให้ได้เลยนะ ชุดละ 239 บาท ภายใน 24 ชั่วโมงค่ะ ใครอยากจุดเทียนมงคลเสริมดวงก็ชุดละ 199 วันที่ 28 ธันวาคมนะคะ ชาวราศีธาตุน้ำ เรามาเริ่มจากชาวราศีกรกฎ กรกฎเนี่ยสำหรับคนที่มีคู่ปัญหาหลายๆอย่างอาจจะจบ แล้วหมายถึงการจบชีวิตรักของคุณสองคนด้วย บางคนมีปัญหาอาจจะถึงขั้นต้องฟ้องหย่า เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นโรงขึ้นศาล เป็นคดีความ ไพ่ตาชั่งเนี่ย ถ้ามันไม่ไหว ถ้ามันอึดอัดใจ มันอยู่แล้วมันไม่มีความสุข อยากจบจบ อยากเลิกก็เลิก อยากหย่าก็หย่า แต่ถ้ามันฟ้องหย่าไม่ได้ คุณก็ต้องหาวิธีการที่ทำยังไงก็ได้อะให้คุยแล้วปรับความเข้าใจกัน แล้วเห็นตรงกันว่าถ้ามันไม่ไหวก็ต้องไปดีกว่าไหม ไพ่ที่เกี่ยวกับการเลิกลาค่อนข้างที่จะชัดเจน บางคู่จบกันด้วยดี บางคู่มีปัญหา บางคู่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาล ต้องระมัดระวัง ไพ่เกี่ยวกับเรื่องของ การไปด้วยกันไม่ได้ค่อนข้างที่จะสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยส้มมาก็ไม่ได้ว่าแช่ง แต่บางคนรู้ตัวอยู่แล้วว่าความรักของคุณมันไม่รอดจริงๆ มันไม่ไหวจริงๆ สำหรับคนมีคู่เนี่ยไม่ไหวก็อย่าฝืนนะ ไม่ไหวก็อย่าฝืนจบได้ก็จบ ทำเพื่อตัวเองแล้วก็รักตัวเอง แล้วบางกรณี ไพ่ The Devil เนี่ยมันเป็นไพ่ความยับยั้งชั่งใจไม่ได้ ลุ่มหลงมัวเมา มีปัญหาเกี่ยวกับรักซ้อน มือที่3หรือเป็นเรื่องของการนอกกาย นอกใจ ระมัดระวัง คู่ไหนที่ยังเบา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 ก็ยังเคลียร์กันได้ กลับมาได้ แต่คู่ไหนที่มันเกินเยียวยา มันก็จำเป็นต้องจบ ในกรณีคนโสด ระมัดระวังคนมีเจ้าของ ความรักกับความหลงต้องแยกให้ออก ความรักกับเซ็กส์ต้องแยกให้ออก จะเป็นชายรักชายหญิงรักหญิง หรือชายจริงหญิงแท้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ขอแค่คนคนนั้นไม่ใช่คนที่มีเจ้าของ ถ้าเขาจะจบขอให้เขาหย่ากันก่อน เลิกกันก่อน แล้วค่อยสานความสัมพันธ์กับคุณ อีกกรณีหนึ่ง คนโสดราศีกรกฎ อย่าสร้างเงื่อนไขมากเกินไป มันไม่มีใครสมบูรณ์แบบนะ คนนั้นก็ไม่ดี คนนี้ก็ไม่ใช่ ไม่มีใครตอบโจทย์ตรงใจ อยู่คนเดียวได้ไหม อยู่คนเดียวได้ ความเก่ง ความเข้มแข็ง ความสตรอง เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ ถ้าไม่มีใครที่เข้ากับคุณได้เลย ถ้าไม่มีใครที่ตอบโจทย์ตรงใจคุณเลย คุณอยู่คนเดียวก็ได้ สบายใจดี ส่วนคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน 1 เขามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า รู้ทั้งรู้ว่าเขามีคู่อยู่แล้ว มีเจ้าของอยู่แล้ว แต่ตัวเองก็ไปเป็นรักซ้อน อันนี้คือผิด ควรจบแล้วเอาตัวเองออกมา กับอีกกรณีหนึ่ง คนคนนั้นเขาเจ้าชู้หลายใจ เขาไม่รู้จักพอ หรือ เขาคิดกับคุณแค่เรื่องเซ็กส์ เรื่องเพศสัมพันธ์ คุณต้องดูดีๆนะว่าคุณรักเขาจริงๆ หรือคุณแค่หลงเขา ถ้าคุณแค่หลงเขา เราก็แค่สนุกกัน เป็นครั้งเป็นคราวเท่านั้นจบ ไหว้พระแม่กาลีเสริมดวง แล้วก็ทำบุญที่เกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์สำหรับชาวราศีกรกฎ ต่อไปชาวราศีพิจิก ความรักจะเป็นยังไง หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน จงจำไว้เลยว่า ไม่ว่าจะเป็นรักกับชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นรักกับคนที่ เป็นพ่อม่าย เป็นแม่ม่าย จะมีลูกติดจะอะไรใดๆก็ตาม หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน จะเป็นรักออนไลน์ จะเป็นรักทางไกล หรืออะไรใดๆก็ตาม คุณต้องใช้เวลาค่ะ ความรักของคุณไม่ง่าย มีปัญหา มีอุปสรรค แต่คนโสดชาวราศีพิจิก ต้องเปิดหูเปิดตา อย่าปิดหูปิดตา ความรักต้องใช้เวลา การกระทำกับคำพูดต้องสมดุลกัน ไม่ใช่พูดอะไรทำไม่ได้เลย โดยเฉพาะคนที่คบต่างชาติ หรือคนที่มากับโซเชียล เราไว้ใจเขาไม่ได้ เราเชื่อเขาไม่ได้ 100% เพราะฉะนั้นถ้าใครทำให้เราระแวง ทำให้เราหึงหวง ทำให้เราไม่สบายใจ อย่าตีกรอบตัวเองค่ะ เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกคนที่ดีกว่า จริงๆแล้วเนี่ย ไพ่สำหรับคนราศีพิจิกอะ The Sun เป็นคู่แท้นะ คุณมีเกณฑ์จะได้คู่แท้นะ คุณมีเกณฑ์จะได้เจอความรักที่ดีที่สมหวังนะ จะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดก็ได้นะ จะเป็นคนอายุน้อยกว่าก็ได้นะ จะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะ ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเวลา เวลาจะช่วยให้คนทั้งสองคน พิสูจน์ตัวเองจนเป็นที่ยอมรับ เราเชื่อใจเขา เขาเชื่อใจเรา เราเชื่อใจกัน อันนี้คือสิ่งที่ดี ความหึงความหวงไม่ใช่ประเด็นสำคัญ แต่หึงหวงมากไปก็ไม่ดี บางทีเนี่ยแทบจะฝัง GPS แบบนั้นก็ไม่ได้ อันนี้ขอพูดรวมไปถึงคนที่มีคู่อยู่แล้ว มีคู่เนี่ยอย่าทำให้อึดอัด คนมีคู่จะมี2กรณี 1 อยู่คนละที่ อยู่คนละที่ไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศแต่อยู่คนละที่อยู่ไกลกัน ขี้หึงขี้หวงขี้ระวังขี้ระแวง เราก็ระแวง แฟนก็ระแวงเรา เราก็ระแวงแฟน สุดท้ายยังไงอึดอัด อึดอัดมาก จะไปไหนจะทำอะไรอึดอัดทุกอิริยาบถ ต้องคอยบอก ยังไงยังไงเช็คอินที่ไหนยังไง ส่ง location ให้ตลอดเวลาแบบนั้นก็ไม่ไหว มันเป็นการจำกัดสิทธิกันเกินไปไหมอ่ะ มันดูเครียดเกินไปไหมอ่ะ มันดูเหนื่อยเกินไปไหมอ่ะ หึงหึงได้แต่อย่าเป็นบ้า มันไม่มีความผิดอะไรหรอก ถ้าจะหึงอ่ะ แต่หึงให้มันดูกาลเทศะด้วย จะหึงทุกเวลามันก็ไม่ไหว ต้องเข้าใจนิดนึง ไม่งั้นมันก็กลายเป็นว่าไม่เชื่อใจกันเลยสิ รักกันแต่ทำไมไม่เชื่อใจกัน ย้อนกลับไปถามใจตัวเองดู กับอีกประเภทหนึ่งคนมีคู่เนี่ยเจ้ากรรม ไม่สนใจฉันเลย ฉันจะอยู่ไหน ฉันจะทำอะไร ไม่สนใจฉันเลย มันกลายเป็นเรื่องของความสองขั้ว ซึ่งแบบไม่มีอะไรที่พอดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดจงรัก จงเข้าใจ และจงเชื่อใจ keyword ของคนมีคู่สำหรับชาวราศีพิจิก ส่วนใครอยากมีลูกมีลูกได้เลย ไม่มีปัญหาไพ่ The Sun คือไพ่เด็ก อยากตั้งท้องตั้งครรภ์อยากมีลูกมีบุตรมีได้สบายใจหายห่วง กรณีคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ปิดหูปิดตาตัวเอง ปิดหูปิดตาตัวเองไม่รู้ไม่ชี้ไม่เห็น แล้วยอมรับความจริงไม่ได้ ไม่มีใครจะทำลายเราได้เท่าเราทำร้ายตัวเอง ถ้าเขาไม่สนใจ ถ้าเขาไม่ให้ความสำคัญ แล้วเราไม่เคยอยู่ในสายตาเราเลย เลิกปิดหูปิดตาตัวเองได้แล้วนะ ถ้าปิดหูปิดตาไม่มีทางจะเจอรักแท้นะ บอกก่อน จงมีสติ ถ้าเขาไม่รัก แล้วเราก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับเขา เอาตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นั้น มันเป็นทุกข์เปล่าๆ เสียเวลาด้วย แล้วเป็นการปิดกั้นด้วยนะ แทนที่จะได้เจอคู่แท้ เห็นไหม ไพ่ The Sun คือไพ่คู่แท้ ทำบุญกับเด็ก ทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่าง หรือทำบุญกับคนตาบอด เสริมดวงความรักสำหรับชาวราศีพิจิก ต่อไปชาวราศีมีน ชาวราศีมีนที่มีคู่อารมณ์แปรปรวน อารมณ์ไม่นิ่ง แล้วมีเรื่องของความหึงหวง แล้วก็มีเรื่องของความลับ จำไว้นะชาวราศีมีน คนมีคู่ ความลับไม่มีในโลกนะ อย่าปกปิดซ่อนเร้น อย่ามีพิรุธ ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือแฟนของคุณ จงรักและซื่อสัตย์ให้กัน ต่อให้อยู่ใกล้ก็ต้องซื่อสัตย์ หรืออยู่ไกลก็ต้องซื่อสัตย์ อย่าลักกินขโมยกิน อย่ามีลับลมคมใน อย่าแอบมีชู้มีกิ๊ก จงรักกันให้เหมือนวันแรกที่คบกัน แล้วมี passion ต่อกันและกันตลอดแล้วที่สำคัญทำตามแผนที่วางไว้ อยากจะสร้างบ้าน อยากจะสร้างอนาคตอะไรร่วมกัน พูดแล้วต้องรักษาสัจจะ ถ้าพูดแล้วไม่รักษาสัจจะ ปิ้นป้อนกระร่อนเป็นพ่อปลาไหล เอาแน่เอานอนไม่ได้ เลิกค่ะ ถ้ายังเลิกไม่ได้ ห่างกันสักพักหนึ่ง ห่างกันสักพักหนึ่งไม่ได้ก็ bye bye ค่ะ จบความรักต้องมาจากความจริงใจ ถ้าคิดจะโกหกกัน ต้องมานั่งสืบนั่งระแวงกันอยู่ตลอดเวลา ไม่เอา อย่ามีดีกว่า กรณีคนโสดก็เหมือนกัน ช่วงนี้ถ้าอยู่คนเดียวได้ก็สบายใจ ลอยตัวเหนือดราม่าไปไม่ได้คิดอะไรมาก แต่มันหนีไม่พ้นนะ เพราะว่าไพ่หนึ่งไม้เท้า ชาวราศีมีนที่โสด มีเกณฑ์จะได้เจอรักแรกพบเจอปุ๊บสะดุดใจปั๊บถูกตาต้องใจ แต่ยังมีความสับสน แต่ยังมีความกังวล และยังระแวงว่าโสดจริงไหมวะ คิดถูกนะ คิดถูกที่ถามแบบนี้ว่าโสดจริงไหมวะ เพราะว่ามันมีไพ่7เหรียญตามมา ดูดีๆ ไอ้พวกคารมดีๆทั้งหลายเนี่ย อีพวกที่ชอบโปรยเสน่ห์ทั้งหลาย ส่วนมากเจ้าชู้ทั้งนั้น สืบให้เห็นว่าเป็นจริงดังที่พูดไหม โสดสนิทจริงไหม โดยเฉพาะอีพวกที่เล่ห์เหลี่ยมแพรวพราว หรือว่ารับลมคมในเยอะ ดูมีพิรุธ ดูดีๆ จะได้ไม่ไปแบบว่าเจอคนที่มีเจ้าของนะ รักแรกพบเป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องดูให้นานๆ ทดลองคบได้ ทดลองคุยได้ แต่ต้องใช้เวลา ส่วนในเรื่องของคนที่อยากอยู่คนเดียวไม่ว่ากันไม่มีปัญหา แล้วความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนล่ะ ไม่ชัดเจนก็ยังไม่นิ่ง แปรปรวน ไม่เข้าใจตัวเอง สับสน ห่างกันสักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวกลับมาคบกันใหม่ ห่างกันสักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวไม่เอาละ เดี๋ยวเทละ ไม่มีอะไรเชื่อถือได้สักวัน แต่ละวันนี่คือเปลี่ยนได้ตลอด ถามใจตัวเองดูซิว่าจะจงรักภักดีแบบนี้ไปอีกนานไหม แล้วความจงรักภักดีเนี้ยเขาจริงใจกับเราไหม ถ้าเราจริงใจกับเขาซื่อสัตย์กับเขารอเขาเพียงคนเดียว แต่เขาไม่เคยทำตามคำพูดได้เลย เคาะกะลาให้หมาดีใจ ให้ความหวังอยู่ตลอดแต่ทำอะไรไม่ได้เลย ไม่แน่ไม่นอนให้ความหวังไปวันๆแบบนั้นก็จบเถอะ รักตัวเองให้มากๆ แล้วก็เปิดโอกาสดีๆ ให้กับคนดีๆบ้าง คุณอาจจะเจอความรักที่ดีแบบรักแรกพบเหมือนคนโสดก็ได้นะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ช่วงนี้สวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาก่อนนอน ทำบุญด้วยใบมีดโกนหรือของมีคมเป็นการเสริมดวงนะจ๊ะ ก็จบละสำหรับชาวราศีธาตุน้ำ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกดคอมเมนต์เป็นกำลังใจ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ